สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-30 เมษายนของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่า หลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และถ้าเกิดชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนี่ย แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ขอให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ มาดูกันเนาะ ชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุล คุณรู้สึกว่าไม่เอาละรู้สึกว่าให้ความรักผิดคนไป ให้ความจริงใจให้ความรักผิดคนไป เจอคนไม่ดีเจอคนที่หน้าข้างหน้านี้ดีแต่ลับหลังนี่โคตรแย่เลย ฉะนั้นคุณรู้สึกว่าไม่เอาเลยดีกว่า ถอยมาดีกว่า ฉันมีค่าพอ ฉันเอาเวลาไปสนใจเรื่องอื่นดีกว่านะครับ ซึ่งคุณก็ทำได้นะ ตัดปัญหาทิ้งไปแล้วคุณก็ ไม่เอาไปสนใจเรื่องอื่นแทนนะครับนะ แต่กว่าจะตัดเนี่ยตัดได้เนี่ยก็ค่อนข้าง งานหินพอตัวเหมือนกันนะครับในอดีต แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 14-15 เมษายน 14-15 เมษายนช่วงนี้ก็ ถึงคุณเองอะนะครับก็ช่วงนี้ก็ไปสนใจเรื่องการงานการเงินของคุณแล้วเนาะ แล้วก็บางครั้งบางคราก็ยังได้ข่าวข่าวในบางท่านเนาะ ได้ข่าวข่าวเกี่ยวกับเขาอยู่ ว่าเขาเป็นทำอะไรเป็นยังไงบ้างเงี้ยข่าวข่าวเขายังไม่ถึงคุณชาวราศีตุลในบางท่านอยู่นะครับ ซึ่งคุณก็รู้สึก ก็เหมือนเดิมอ่ะเขาก็ยังเป็นตัวเขาเหมือนเดิม ฉะนั้น คุณเอง แป๊บหนึ่งนะ ขอดูจนหมดก่อน นะครับ คือช่วงนี้นะข่าวข่าวเขายังมาถึงคุณอยู่เนาะ พอมาถึงคุณเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกว่าเขายังเป็นเหมือนเดิม คุณก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะคุณรู้มองแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยมันไม่น่าจะคบด้วย เพราะคบไปความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดีนะครับ แล้วช่วงนี้ในบางจังหวะเนี่ยเขาคนนั้นของคุณอ่ะเขา คนที่เคยก่อสร้าง ปัญหาคุณก็ยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์อยู่นะครับ แต่คุณค่อนข้างปิดใจไป เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะ ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเป็นในใจลึกขอโทษทีในใจลึกระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คือคุณเองอ่ะก็ไม่อยากกลับไปวุ่นวายแล้วหรอกเพราะคุณเองด้วยมันจะเจ็บตัวเพราะคุณรู้สึกแล้วว่าเขาเองก็ยังเป็นเขาเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่สิ่งที่เขาพยายามกลับมาพูดจาดีหรือทำดีๆกับคุณเนี่ยมันก็เป็นความไม่จริงใจ คุณเองไม่อยากกลับไปวนลูปเดิมในเรื่องเดิมไม่อยากกลับไปดูหนังเรื่องเดิมซ้ำใหม่นะครับหรือไปเล่นหนังภาคต่ออย่างนี้คุณไม่อยากเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นคุณเองก็เลยรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดใจให้เขาไป ไม่ว่าเขาจะมาเรียกร้องหรือทำดีกับคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วเขาเองล่ะเขาทำ เขา คิดยังไงต่อตัวคุณ เขาเองช่วงนี้อยากกลับมาอยากให้คุณเปิดใจ อยากให้มาคบกันอีกครั้งหนึ่งอยากให้คุณลืมเรื่องเก่าๆทิ้งไปเสียนะครับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอะไรที่ผ่านไปแล้วผ่านไปสินะตอนนี้มาเริ่มต้น ให้ทั้งเราทั้งคนทั้งสองคนมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ แต่เขาเองก็รู้แหละว่าคุณที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเจ็บหนักเหมือนกันนะครับ แต่เขาเองก็รู้สึกว่าครั้งนี้จะไม่อยากทำร้ายคุณอีกแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ มาดูเนาะ ไพ่แบ่งเป็น2จุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 เมษายนนะจ๊ะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดู 16 ถึง 22 เมษายนก่อนละกันช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 22 เมษายนช่วงนี้ เขาเองก็พยายามมาพูดจาพูดคุยในบางท่านหลายๆคนเลยแหละพยายามมาพูดจานู่นนี่นั่นคุณเกิดขึ้นเพื่อ เหมือนเขาเห็นว่าคุณช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจเขาอะเขาเลยพยายามมาบางท่านอาจจะมาพูดคุยโดยตรงเลยบางท่านอาจจะเป็นกดไลค์กดแชร์ส่งสติกเกอร์โพสต์เพลงถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อสื่อสารไปถึงคุณเกิดขึ้นเพื่อให้คุณกับเขาอะกลับมาดีต่อกันเพราะว่าช่วงนี้คุณนิ่งๆกับเขาไปนะครับส่วนคุณเองก็รู้สึกว่า จะมาไม้ไหนเนี่ยนะจะมาทำมาพูดจามาทำพฤติกรรมเนี้ยเพื่ออะไรมาไม้ไหนอีกฉะนั้นคุณเองยังไม่เปิดใจให้คนนี้ 100% นะครับคุณยังมีดูทีท่าเข้าไปเรื่อยๆอยู่เพราะที่ผ่านมาเขาทำค่อนข้างเจ็บแสบนะคุณเองก็เลยมีความระแวงของคนคนนี้อยู่นะครับ แล้วระหว่างวันที่ 23-30 เมษายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 23-30 เมษายนช่วงนี้เขาเองก็จะไปเขาเรียกอะไรล่ะ ช่วงนี้เองเขาเองจะมีไปยุ่งเรื่องงานหรือมีการเดินทางบ่อยเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้คุณก็เลยค่อนข้างนิ่งๆกับเขาไปแหละนะไม่ค่อยอยากไปสนใจเท่าไหร่เพราะคุณเองก็จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณเหมือนกันที่ค่อนข้าง กำลัง ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้นะส่วนเขาเองก็จะโผล่หน้ามาแหละนะไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกพยายามมาทักทายคุณเกิดขึ้นพอทักทายคุณเกิดขึ้นเสร็จคุณก็ยังเหมือนจะ ตัดไปตัดบทไปอ่ะไม่ว่าเขาจะมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดบทไม่สนใจไปฟังอย่างนั้นนะครับเขาเองก็รู้สึกเอ้าเป็นอะไรอีกวะเอ้าทำไมทำอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกนี้เกิดขึ้นนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลมีแค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า